สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปั่นน้ำผักผลไม้ห้าสีกันนะเจ้า ก็จะมีแอปเปิลเขียวนะเจ้า แอปเปิลเขียวก็จะมีวิตามินซีสูงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยในระบบขับถ่าย บำรุงผิว บำรุงเส้นผม สองจะเป็นแครอทนะเจ้า แครอทก็จะมีวิตามิน A B B หนึ่ง B สอง วิตามิน C วิตามิน E มีแคลเซียม มีธาตุเหล็ก มีสารช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็งเจ้า ต่อไปก็จะเป็นมะเขือส้ม นี่ มะเขือส้มเจ้า มะเขือส้มก็จะมีวิตามิน B หนึ่ง B สอง แคลเซียม ฟอสฟอรัส ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ตัวนะเจ้า แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตัวเนาะ มะนาว หนึ่งลูกนะเจ้า เขาใช้มะนาวหนึ่งลูก มะนาวก็จะมีวิตามิน A B C D วิตามินรวม ช่วยในเรื่องต่อต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัส เสริมสร้างภูมิคุ้มกันตัวนะเจ้า อันที่ห้าจะเป็นคลื่นช่ายเจ้า นี่คลื่นช่ายก็จะมีวิตามิน A B C และมีเบต้าแคโรทีนตัวช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ผิวพรรณนะเจ้า อันนี้มันแล้วแต่เพื่อนๆชอบเนอะ อันนี้เราจะชอบกินแครอทมันก็เราก็ใส่แครอทเยอะ เรามาปั่นกันเลยเจ้า ง่ายมากปั่นกินทุกวันเพื่อสุขภาพเจ้าเพื่อนๆ มา อันดับแรก เราก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยนะเจ้า ใส่เข้าไปทั้งหมด รวมไปเลย เทลงไปเลยเจ้า แล้วแต่มักนักมักน้อยนะเจ้าส่วนผสมนี่นะ นี่ เสร็จแล้วก็บีบมะนาวไปเจ้า อันนี้เราจะสดๆหรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นแจ่ฟรีซไว้ในช่องฟรีซช่องแข็งก็ได้นะเจ้า แต่เนี่ยเราจะซื้อมาแบบสดๆแล้วก็ซื้อมาหมอกทำสัก สามสี่ วันนะเจ้า แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำไปสักกึ่งหนึ่งนะเจ้า โอเค สิบน้อยเนาะปั่นเลยเจ้า ปั่นส่วนผสม ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยเจ้าเพื่อนๆมา น้ำผักผลไม้ห้าสีเฮา เฮาก็มาเทใส่แก้วเจ้า นี่ ปั่นกินทุกวันนะเจ้าดีต่อสุขภาพ นี่เจ้ามันจะสีจุประมาณนี้ว่าเฮาใส่แครอทเยอะ อืม อร่อยเจ้าแล้วก็ มีกากใยของ พวกแครอทพวก มีแครอทมีคลื่นช่าย แอปเปิ้ลเขียวเนาะแล้วก็ มะเขือส้มแล้วก็มะนาวเจ้า ไปลองปั่นกินกันนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า